Believe the time is ours forever.
หล่อเท่เลยทีเดียวนะครับเอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมยอดฮิตนะครับผมโยกังกับเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับพร้อมด้วยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ 13 นะครับเปิดวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นในปี 2022 นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเกมนะฮะ Yulgang Thai Mobile เนี่ยมีกิจกรรมต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะครับผมสามารถไปแชร์หรือว่า add โยกังนะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรทรูมันนี่300 บาททุกคนแล้วก็แจก point 100 point ด้วยแล้วก็จะมี gift code จะแจกฟรีในส่วนกิจกรรมนะครับติดตามได้ข้างล่าง description นะครับผมเซิร์ฟ Yulgang Thai นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่หนึ่งอาชีพนะครับอัปเกรดล่าสุดก็คืออาชีพนักพิณนั่นเองนะครับผมทุกคนฮะมีทั้งหมดทุกอาชีพเนี่ย9อาชีพรวมด้วยกันนะครับใหม่ล่าสุดก็จะมีนักมวยแล้วก็นักพิณนะครับผมซึ่งนักพิณเนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยต้องมีคลาส4เลเวล80 ถึงจะสามารถสร้างได้นะครับผมในเกมโยกังโมบายเนี่ยเขาจะมีนะครับรูปแบบเล่นสามารถเลือกเล่นเป็นตัวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้แล้วก็เลือกสายเล่นได้ด้วยจะมีแบบธรรมะกับอาธรรมนะครับผมนี่ฮะ แม่เป็นอาชีพที่อยากจะลองเข้าไปเล่นจริงๆเลยแต่ว่าผมเนี่ยเข้ามารีวิวเนี่ยยังไม่มีคลาสสี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเล่นนะครับผมอาชีพที่รีวิวเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับผมอาชีพทั่วไปนะครับเข้ามาตรงนี้ได้เลยมีทั้งหมด9อาชีพเลยทุกคนฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปตะลุยในเซิร์ฟ Yulgang Thai ว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์อะไรกันบ้างนั่นเองส่วนกิจกรรมนะครับผมตามที่ผมประกาศเลยนะครับอาชีพเนี่ยทั่วไปจะมีนักดาบนักกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่าแล้วก็นักสาบนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ผมรีวิวมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะเลือกเป็นอาชีพ basic นะครับนั่นก็คือนักดาบเข้าไปรีวิวแน่นอนฮะสไตล์ผมจะเป็นตัวผู้หญิงครับปัดปรอยตัวนี้คือระบบตั้งให้เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยครับผมมาเข้ามาสู่หน้าตัวเกมโยกังโมบายเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีแผนที่อัปเกรดใหม่เป็นแผนที่หิมะครับทุกคนฮะรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีส่วนของ EXP คูณ100 เลเวลเนี่ยตัน 123 ถึงคลาส 5 เวลง่ายนะครับผมคนเล่นเยอะนะครับมีแจก VIP 8 แล้วก็ถึง VIP 16 เลยนะครับได้รับหลังกดใช้ point นะส่วน VIP ต้องกดใช้ point ก่อนนะครับมีแจกฟรีตำลึงนะครับผมแจกฟรีฟังก์ชัน skill แรกแล้วหรอนี่คือส่วนของแฟชั่นนะครับหรือว่ายุคกลางไทยเรียกว่าเป็นรูปลักษณ์นะฮะเขาก็จะแจกมาให้เราฟรีด้วยงอแจกทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงครับเมื่อใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโคตรเท่นะกดสวมใส่ได้เลยครับผม ปึ๊บนี่เด้งก็มาโอ้โห BB ขึ้นมา610นะอุ้ยนี่ไงรถเครื่องไม้ครับที่ผมชอบมากเขาแจกมาด้วยนะฮะ Yulgang Thai นะกดควบคุมได้เลยครับทุกคนรถเครื่องไม้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ขี่ก็ได้ หรือว่าในเกมโยกังเรียกเป็นพาหะนะครับสามารถพาเราเนี่ยขับเคลื่อนทำ quest นะครับผมได้เร็วขึ้นหรือว่าเคลื่อนที่เดินทางได้เร็วขึ้น อีกหนึ่งอย่างคือนี่โหอาวุธแฟชั่นนะครับแจกมาให้ด้วยเรียบร้อยนะสวมใส่ได้เลยครับปึ้งใน BB ขึ้นมา 400 นะครับอย่างเท่เลยของแฟชั่นเขาก็แจกมาให้เราบางส่วนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้นะครับผมใช้งานฟังก์ชันยังไม่เปิดนะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับมีกิจกรรมสงครามฝ่ายลงดันต่างๆด้วยมีกิจกรรมทุกสัปดาห์สะสมไอเทมนะครับผมสามารถติดตามได้นะฮะของแจกฟรีเนี่ยเมื่อกี้เรารับไปแล้วเป็นของ basic นะครับเป็นของแฟชั่นมีทั้งชุดอาวุธพาหะนะครับผม3อย่างที่เขาแจกมาแล้วก็จะเป็น ราเห็ดชั้นนะครับผมน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะแจกมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหล็กนอกโลกนะครับผมไอเทมสำหรับอัปเกรดแล้วก็จะเป็นพวกหยกซีคูณนะครับ EXP คูณหรือว่าไอเทมสำหรับคูณ EXP นะครับใช้ได้ตอนเลเวล50 แจกมาจำนวน 10 อันอื่นก็จะเป็นยาไร้ระดับเบื้องลึกเป็นของอัปเกรดตัวซะส่วนใหญ่ที่แจกมานี่คือของจัดแจกฟรี basic นะครับยังไม่หมดนะใครอยากจะได้มากกว่านี้สามารถไปแชร์ได้เลยหรือว่าไปใส่ gift code ได้นะครับเขาจะมี gift code ให้ผมจะทิ้งไว้ข้างล่าง description เลยนะครับอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป quest โอ้โห เฮ้ยรถเครื่องไม้เนี่ยทุกครั้งที่ผมเข้ามารีวิวเนี่ยแต่ละซีซั่นหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะแจกของแตกต่างกันไปโดยส่วนเซิร์ฟเนี้ยก็จะแจกเป็นพาหะนะครับรถเครื่องไม้ความเร็วในการเคลื่อนที่ 1,200 ครับทุกคนโอ้โหเวลไวมากตอนนี้ผมเลเวล4แล้วทุกคนครับรายละเอียดอย่างอื่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมีพวกกิจกรรมอย่างแรกเลยที่ผมจะรีวิวคือโบนัสนะครับกิจกรรมอีเวนต์นะครับผมให้เราร่วมสนุกนะประจำวันนะครับผมก็มารับได้เลยนี่อันนี้เป็นพลังอุปกรณ์นะครับรางวัลยืนออนไลน์เนี่ยตัวนี้เราก็จะได้รับเป็นพวกทองบ้างนะครับเมื่อครบ120 นาทีก็จะรับเป็นพวกดอกกุหลาบอะไรอย่างนี้ไอเทมสำหรับแลกหรือว่าจะเป็นน่องไก่ EN นะครับไอเทมสำหรับลง dungeon ต่างๆนะครับแล้วก็จะมี EN ฟรีทุกวันด้วยรับได้3เวลา 8 โมงเที่ยงแล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับรับ EN เนี่ยจำนวนบวก 90 แล้วก็บัตรตำลึงนะครับตัวดิกก็แจกมาให้ด้วยนะครับอันดับที่เทพทูนะครับอันดับเทพนะฮะสำหรับสายเทพทูนะครับแล้วก็จะมีอันดับเทพนักช้อปปิ้งนะครับเรียกได้ว่า สายจ่ายนะครับ <laughs> มีแย่งแข่งกันด้วยอันดับเทพนักช้อปปิ้งนะครับโหใครที่แบบช้อปปิ้งเก่งๆนะฮะอันนี้เป็นสล็อตนะครับหรือว่าใช้จ่ายสะสมนะครับตัวนี้เมื่อเราใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีเมื่อครบกำหนดจะได้รับเป็นพวกทองแท่งดีนะ ทองแท่งนี่เป็นไอเทมที่ดีมากนะครับแล้วก็จะมีน้ำแร่ของแรกนะครับข้างล่างก็จะเป็นจำนวนโคนนะครับผมไอเทมสำหรับแลกกิจกรรมนะครับข้างล่างเป็นกิจกรรม level up รับไปเลยนะครับก็จะได้รับเมื่อเลเวล10เนี่ยได้รับตำลึงนะครับจำนวน 10,000 โอ้โหอย่างเยอะเลยแล้วก็จะมีกล่องชดเชยด้วยเปิดออกมาก็จะได้รับทองผูกมัดประมาณ 20,000 แล้วก็ยา EXP สัตว์เลี้ยงขั้นต้นนะครับโอ้โห เลเวล10เราได้ตำลึงแล้วเหรอเลเวล30ได้รับตำลึง 20,000 ครับสรุปแล้วเนี่ยลองคิดเป็นตัวเลขก็น่าจะ 30,000 ทุกคน <laughs> ตำลึงไม่ล็อกนะ 30,000 นะครับแล้วก็ข้างล่างสุดเลเวล66เนี่ยก็จะได้รับของประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแข่งกันทั้งเซิร์ฟว่าเป็นกิจกรรมอีเวนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น arena สนามฝึกฝนบังคับตลาดหรือว่าจะเป็นทศกัณฐ์ล่มนะครับ login นี่ไงเรารับได้เลยนะครับ login 7 วันนะเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ประจำวันนะครับเราก็จะมารับของตรงกิจกรรมโบนัสตรงนี้ได้อันนี้ login นะครับ7 วันได้รับเป็นถ้วยยูกังอยากจะบอกว่าถ้วยยูกังนี่แลกของได้เยอะมากนะครับอันนี้เป็น dungeon คูณ2กิจกรรมนะครับผมโอ้โหจัดขึ้น1ชั่วโมง8นาทีในช่วงเวลากำหนดนะครับมีกิจกรรม drop หันษาด้วยจัดขึ้น1ชั่วโมง8นาทีนะครับผมเนื้อหาก็จะเป็นกิจกรรม drop หันษา item ตามนี้มีน้ำแร่แล้วก็โคลนสามารถไปแลกของได้เลยนั่นเองนะจ๊ะแลกถ้าไม่ตายก็มีด้วยเป็นกิจกรรมโยกังนะครับโยกังนี่มันมีท่าไม่ตายให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับแลกจิตอาวุธนะครับอุ้ยนะครับอัปเกรดใหม่แน่ๆเลยนะครับแลกจิตอาวุธครับโดยใช้ไอเทมที่แลกเนี่ยตุ๊กตาคริสต์มาสนะครับไปแลกมาใช้งานอัปเกรดตัวละครเพิ่มความเท่แล้วก็ที่สำคัญเพิ่มความโหดให้ตัวละครเราได้ด้วยนะครับข้างล่างก็จะเป็น drop ไอเทมมันสานั่นแหละกิจกรรมเชื่อมโยงกันก็เอามาแลกได้นะครับโอ้โหเฮ้ยมันก็แลกได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แลกน้องไก่ได้ด้วยนะครับผมแลกของอัปเกรดตัวนะซะส่วนใหญ่เป็นของสำคัญสำคัญนะครับโอ้โห อย่างชอบเลยนะครับแลกเปลี่ยนไอเทมครับตัวนี้เป็นกล่องที่เขาแจกมาให้ถ้าเราไม่อยากจะใช้นะครับก็เอามาแลกเป็นไอเทมอย่างอื่นได้โอ้ใส่ใจรายละเอียดมากกิจกรรมเนี่ยสามารถเอามาแลกคือไม่เสียเปล่านะครับเอามาแลกเป็นของอย่างอื่นได้สิ่งที่เราไม่ใช้แล้วนะครับแลกไอเทม rare นะครับผมนี่ไงของ rare ในเซิร์ฟเวอร์นะครับมีอะไรบ้างถ้วยโยกังจ้า <laughs> ถ้วยโยกังแล้วก็เฮ้ยตัวนี้เป็นผ้าคุกนรกนะครับโอ้มีทองแท่งคูณ20จ้าถ้วยโยกังครับผม1อันคือ login อ่ะเรามาแลกทองแท่งได้เลย login 7 วันนะครับทุกคนข้างล่างก็จะเป็นโปรไฟล์มั่งเป็นแปลงร่างมั่งนะครับหรือว่าของอัปเกรดตัวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกิจกรรมแลกสร้อยคอนะครับผมนี่ไงสร้อยคอเลเวล98นะครับเรียกได้ว่าสร้อยเทพนะฮะมีเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะครับผมกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยคริสต์มาสผู้หญิงนะครับโอ้โหชุดแบบซานตาคลอสนะอันนี้เป็นคริสต์มาสแบบชุดผู้ชายนะครับตัวนี้ก็มาแลกกิจกรรมได้ซึ่งกิจกรรมตัวนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสโดยเฉพาะที่ช่างขึ้นมานะครับอย่างเฟี้ยวโปรโมชั่นเติมเงิน2เด้งนะครับเฮ้ยมีด้วยหรอตัวนี้ตัวใหม่ครับทุกคนฮะโปรโมชั่นเติมเงิน2เด้งเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โห แลกของได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูถ้วยยูกังตัวนี้เป็นถ้วยรางวัลนะครับน่าจะเป็นไอเทมแบบเติมมาแลกอะแต่ของแลกแบบอย่างเฟี้ยวเลยนะนี่ไงเอามาแลกถ้วยยูกังแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแลกพวกหยกม่วงอะไรเงี้ยเป็นของแลกนะของ rare ๆนะครับ แลกรับรองเท้านะครับผมเลเวล102นะฮะเลือดลมอยู่ที่ 41,700 นะครับก็เป็นของที่แบบเทพๆนะครับคือเราต้องเก็บถ้วยโยกังตัวเนี้ยมาแลกนะครับเราจะได้ของเทพๆนะฮะโดยที่ เป็นของที่แบบว่า ทุกคนก็สามารถแลกไปใช้ได้นะครับเพื่ออัปเกรดตัวละครนะแลกทำอุปกรณ์นะครับผมนี่ ของแลกทำอุปกรณ์นี่มีเยอะมากนะหลาย choice แตกแขนงหลายกิจกรรมนะครับแล้วก็มาเลือกร่วมสนุกได้นะครับอันนี้เป็นแลกสัตว์เลี้ยงวีนี่สัตว์เลี้ยงอะไรอ่ะขนมย่านะครับผมโห สัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็มาแลกไปอัปเกรดตัวได้มีทั้งรูปแบบ เป็นจิ๊กซอว์แล้วก็เป็นตัวสัตว์เลี้ยงเลยนะครับของแลกก็จะแตกต่างกันไปนะตามความยากนะครับผมความแร หลายอย่างเลยสัตว์เลี้ยงนะครับมาแลกได้นะทุกคนแปลงโฉมพาหะนะครับในเกมโยกังเซิร์ฟ Yulgang Thai เนี่ยสามารถแปลงโฉมได้ในเกมโยกังทุกคนเนี่ยเราแปลงเป็นอะไรเนี่ยท่อสูบลมก็ได้นะครับผมเนี่ยคือของอัปเกรดใหม่แน่เลยพวกเนี้ยผมไม่เคยเห็นนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกว่าเราแปลงร่างเป็นตัวนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> เป็นมังกรก็เฮ้ยดูเท่ดีอันนี้แบบแปลกดีนะครับต่อไปคือแลกรับพาหะครับพาหะตัวนี้ ฉลามเหรอ อุ้ย พาหะเขาอัปเกรดใหม่เรื่อยๆนะทุกคนเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคือรีวิวแต่ละครั้งอ่ะ เนี่ยฉลามตัวนี้อัปเกรดมาใหม่แน่เลยแล้วก็เกาะทะเลลึกพวกนี้อัปเกรดมาใหม่พาหะนะครับแลกรับแหวนครับนอกจากอุปกรณ์พวกรองเท้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมีแหวนให้เราเลือกแลกด้วยในเลเวล96นะครับแลกเศษอาวุธจ้าของอัปเกรดตัวสายโหดนะครับเศษค้อนอัญมณีเฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่ทุกคนนี่ ของใหม่เลยจ้า โอ้อย่างเฟี้ยวอันนี้คือเศษอะไรเนี่ยเศษงูนภานะครับ <laughs> โอ้โหเศษมังอะไรเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยนะครับเศษอาวุธก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อัปเกรดตัวแล้วก็ใส่แล้วเท่นะครับแลกสกรีนจิตนะครับนี่โอ้โหตัวนี้มันจะแปะอยู่ที่หลังเรานะทุกคนสกรีนจิตนะครับอุ้ยอย่างเท่อะ เฮ้ยของอัปเกรดมาเยอะนะเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอุ้ยนี่เท่อะ แล้วก็แลกชุดแฟชั่นนะครับนี่ชุดใหม่ด้วยโอ้โหนะครับแลกเสียตำลึงกิจกรรมนะตัวนี้ก็เอาตำลึงมาแลกได้แลกเป็นพวกแชทนะครับผมเรียกโปรแชทแล้วก็โปรไฟล์นะครับฉายาอะไรพวกเนี้ยแลกได้นะครับข้างล่างก็จะเป็นแลกโปรไฟล์นะครับนี่โปรไฟล์แบบนี้ด้วย โยกังนี่มันจะมีโปรไฟล์มีโปรไฟล์แชทนะครับแล้วก็จะมีฉายาเนอะที่แบบเป็นกิจกรรมแรกข้างล่างก็จะเป็นอาวุธลับครับเป็นฟังก์ชันที่อัปเกรดมาใหม่ครับตัวนี้อัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยนะครับดาบต้นกล้านะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยจ้าอันนี้เปลี่ยนอะไรเนี่ยดาวตกย้อนนะครับเป็นไอเทมแบบกิจกรรมร่วมสนุกนะฮะถ้าใครที่เล่นเกมอยู่คงจะรู้ว่าฟังก์ชันอาวุธลับเนี่ยเป็นตัวแบบคืออัปเกรดใหม่อ่ะถึงจะมีฟังก์ชันนี้ให้เราเล่นกันนะครับต่อไปฮะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นครับโอ้โหรีวิวกิจกรรมเมื่อกี้นานมากเลย เรียกได้ว่ายืนทำสมาธิกันเลยทีเดียวนะครับ
ความสงบสุขในป่า
กิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ทุกคนก็จะมีพวกเติมเงินนะครับกับร้านค้าไอเทมมอลนะครับ อันนี้เป็นโบนัสที่เราเล่นไปเมื่อกี้ยืนออนไลน์ 10 นาทีนะที่รีวิวเนี่ยกิจกรรมพวกร้านค้าบ้าง หรือว่าจะเป็น top up เติมเงินนะครับ เป็นของที่แบบสายเติมนะ ก็จะมารับของพวกนี้เลย ของสำหรับแลกซะส่วนใหญ่ใครที่เติมเงิน แล้วก็ของอัปเกรดตัวของ rare ๆนะครับเนี่ยเช่นพวกเนี้ยตุ๊กตาคริสต์มาสหรือว่าถ้วยยูกังของแรกนะครับ เติมเงินสะสมหนึ่งจะมีรายละเอียดประมาณนี้ซูเปอร์โบนัสเติมนะครับ ก็จะมีเติมเงินทุกวันอะไรอย่างนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับ เป็นพวกของแลกนะครับนี่เป็นเพชรโลหิตอะไรต่างๆ มีบัตรรายเดือนบัตรเลือดเดือด บัตรรายเดือนตัวนี้คุ้มมากต้องเติมทุกคน เอามาแบบรับของในบัตรรายเดือนได้นะครับ ก็บัตรเลือดเดือดก็มีด้วย เพียงโปรโมชั่นราคาตามนี้เลยกิจกรรมนะครับ มาร่วมสนุกกันได้ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกสล็อตบ้างนะครับ สุ่มนะหุย อันนี้สุ่มได้รับอันนี้ด้วยหรอ โอ้เพออัญมณีนี่ทองแท่ง50โอ้ใครแบบสุ่มโดนนี่คือแบบ แจ็คพอตแตกเลยเนี่ยแท่งทอง50ครับรวยอะ่ะ แล้วก็ ร้านค้านะครับผมร้านค้านี่เป็น สิ่งที่ผมอยากจะเข้ามารีวิวมากเลยนะครับ ร้านค้ามันจะมีทั้งหมดเนี่ย4ประเภทตำลึงล็อกตำลึงไม่ล็อกบ้างนะครับ แล้วก็จะมีทองแท่งข้างล่างก็จะเป็นเหรียญมังกรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เขาเรียกน่าจะเป็น เหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เป็นของที่แบบ มีค่าที่สุดนะฮะ ส่วนตำลึงไม่ล็อกเนี่ยเป็น basic นะครับ ร้านค้าเราสามารถซื้อของมาอัปเกรดตัวได้ในของพื้นฐานนะครับ ซึ่งตำลึงไม่ล็อกเนี่ยมันหาได้ไม่ได้ยากนะครับ ก็เอามาซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพวกของอัปเกรด ซื้อพวกชุดแฟร์รูปลักษณ์นะครับ หรือว่าสวนอัปเกรดแต่งตัวนะครับ หรือว่าเป็นพวกของแบบส่วนใหญ่อะอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็ของผสมอะสำหรับ ใช้อัปเกรดพวกสัตว์เลี้ยงบ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็มีเนี่ย โยกังเขาจะมีแบบนี้นะ คือ ซื้อของไปตกแต่งสวนได้ สามารถสร้างบ้านแต่งสวนตกปลาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นของที่มันดีขึ้น เช่นตำลึงไม่ล็อก ของก็จะแรขึ้นตามความยากนะครับ สามารถซื้อทองได้ด้วย นี่ชุดแฟร์เฮ้ยมีไหมอ๋อนี่ของอัพนี่มาแล้วชุดแฟร์อันนี้มีโปรไฟล์ด้วยราคา600ตำลึงนะครับ ไม่ล็อกนะ เยอะมาก โหทีนี้ โอ้โห อย่างเท่นะชุดแฟชั่นนะทุกคน ตัวนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับ ตัวใหม่ๆมันน่าจะอยู่โซนด้านบนนะ อย่างเช่นพวกเนี้ย โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ อันนี้ล่ะอู้สวยอะอันนี้อย่างสวยเลยราคา680เองอะ680ตำลึงข้างล่างก็จะเป็นทองแท่ง คือไอ้ทองแท่งเนี่ยมันจะแลขึ้นอีกนะครับ แลโคตรแลเลยนะครับ ตัวนี้ก็ของอัปเกรดตัวนะซะส่วนใหญ่ของที่แบบแลๆนะครับ อัปเกรดตัวละครนะทุกคนนี่สวนรูปลักษณ์อะไรเงี้ย รูปลักษณ์ก็จะมีแบบ อย่างสวยอะ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยค่า BP ก็จะโหดขึ้นด้วยเนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห อย่างเซ็กซี่นะครับเนี่ย เราก็เก็บมาซื้อได้ อุ้ย ตัวนี้แบบ มีโลโก้ติดด้วยนะครับ เฟี้ยวมากเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกรูปลักษณ์ชุดแฟชั่นนะครับผมใน ร้านค้านะฮะนี่ ข้างล่างก็โอ้เยอะมาก เพียงแค่10ทองแท่งแต่ก็หายากอยู่นะ10ทองแท่งขายเยอะมาก ข้างล่างสุดเป็นเหรียญมังกรนะครับผมนี่ คือพวกเนี้ยมันเป็นของที่แบบยากที่สุดใน3โลกแล้ว ชุดมันก็จะแบบคือใครใส่อะคือแบบสายเติมชัดๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมโห อย่างโหดเลย ชุดพวกนี้นะครับนี่ก็หายากที่สุดของอัพก็จะแรที่สุดนะครับ รูปลักษณ์ พวกฉายาบ้างนะครับสวนไม่มีขายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของแรกก็มีด้วยนะครับไอเหรียญมังกรนี่อย่างโกงนะซื้อของแรกได้ด้วย แต่ว่ามันหายากพอสมควรนะครับ นี่คือร้านค้าในเกม Yulgang Thai นะครับ กิจกรรมทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยสำหรับรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์เกม Yulgang Thai กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ 13 นะครับ นี้เปิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในเกม Yulgang Thai กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เป็นในหนึ่งเกมนะครับผมที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าแล้วก็มี story มากมายกับเกมโยกังนะครับ ใครที่คอโยกังสนใจนะครับผมก็แนะนำได้เลยกับเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับ รายละเอียดทั้งหมดมีประมาณนี้เลยนะฮะท้ายคลิปก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิว มีคลิปเกมอะไรเปิดใหม่ผมจะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ เสียงอาจจะแหบแห้งไปหน่อยต้องขออภัยด้วยไม่สบายนะครับ ตอนเข้ามารีวิวนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายครับ